ส่องโมเมนต์ของน้องลิซ่าหลังจากทำการแสดงวันที่ สาม เสร็จเพิ่มเติม รวมทั้งจะพาไปชม react ของพี่เจนนี่ ตอนที่ชมน้องลิซ่าขณะทำการแสดงความน่ารักของน้องลิซ่ายังคงมีมาเรื่อยๆนะคะสำหรับแฟนคลับที่ได้เจอน้องลิซ่าด้วยตาของตัวเอง อย่างคลิปนี้เอ็นดูเจ้าของคลิปมากๆเลยค่ะ เรียกชื่อของน้องลิซ่าไม่หยุดเป็นใครก็ตื่นเต้นจริงไหมคะ น้องพุ่งออกมาดิ่งหาตัวเองขนาดนี้มาทักทายแล้วก็เซ็นลายเซ็นให้น้องน่ารักที่สุดเลย แล้วตาวลีก็คือเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากจริงๆ วันนี้แฟนคลับบอกว่าเห็นน้องลิซ่าดูเหมือนว่าจะมีอาการเหนื่อยๆด้วย แต่ก็มีความสุขสุดๆ เพราะว่าได้เห็นแฟนคลับแล้วก็ service ไงล่ะ ทุกอย่างนั้นก็ออกจะราบรื่นขนาดนี้นะคะ น้องลิซ่าก็คงจะมีความสุขมากๆ แล้ว engage เอ็นใจที่ปารีสนั้นมันจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ มันเกินกว่าคำว่า so proud of you จริงๆนะคะน้องลิซ่าเพราะว่าเป็นทุกอย่างให้แล้วนี่มันปารีสลิซ่า week เลยนะคะเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ ด้านหลังก็คือมวลชนมากมายค่ะที่มารอเป็นยุคทองของน้องลิซ่าจริงๆค่ะทุกคนน้ำตาจีไหลงานเดี่ยวแรกมีคน support มหาศาลมากๆ ส่วนอันนี้พี่ผู้หญิงที่เดินตามลงมาจากข้างหลังก็คือเนียนเลยนะคะ พี่เสื้อแดงได้เซลฟี่ช่ำๆแล้วกลุ่มพี่ๆที่ยืนอยู่ด้านหลังก็คือยกกล้องขึ้นมาถ่ายแทบทุกคนเลยค่ะ ดูเขาอึ้งกันแล้วก็เอ็นดูในความ famous ของลูกสาวอะเนาะเสียงเรียกชื่อของน้องลิซ่านั้นดังตลอดเวลากล้องก็เต็มไปหมดแม้แต่คนข้างหลังก็ปลาบปลื้มมากๆเลย อย่างคุณอังเดรที่เป็น Creative Director และก็เป็นผู้อำนวยการก็ปลื้มน้องลิซ่าหนักมาก มีการตามหวีดตามถ่ายตลอดเวลา นอกจากจะบอกว่ามันเป็นงานเดี่ยวของน้องลิซ่าที่ engage จุกๆแล้วนะคะ ทางร้านแอดว่าก็ไปต่อและยาวๆเลยค่ะ จากที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าน้องลิซ่าค่ะกลับมาสร้างความ Impact อินใจ ต่อไปนี้การแสดงทุกโชว์ของร้านอาจจะโซเอาทุกครั้งเลยนะคะ แต่ว่ามันจะพิเศษสุดๆนะสิคะ ถ้ามีน้องลิซ่าไปโชว์ อย่างสามวันนี้บอกเลยว่าจะเป็นตำนานตลอดไป เอาละค่ะ จากนั้นจะพาเพื่อนๆไปชมโมเมนต์น่ารักน่ารักของพี่เจนนี่ ที่วันนี้พอบินมาจากเกาหลีใช่ไหมคะ พี่เจนนี่ก็คือมาหาเต้าลิสเลย มา support น้องลิซ่าค่ะ ซึ่งมีบ้านแอคพี่เจนนี่มาเล่า react ให้ได้ฟังกันขณะที่ทำการแสดง ซึ่งเขาบอกว่าน้องลิสไม่รู้พี่เจนนี่จะไปดูโชว์ น้องตกใจตอนเห็นออนนี่ แต่ดีใจมาก เจนนี่กรี๊ดทุกครั้งที่ลิซ่าออกมาโชว์ ช็อตไหนที่น้องเซ็กซี่มากๆๆเมเนก็จะรับบทเป็นคนโดนตีแขนไป ระหว่างการแสดงเจนนี่ก็จะส่งจุ๊บส่งหัวใจให้ลิซ่าตลอด เอ้าใครที่คิดภาพไม่ออกค่ะ แปะคลิปนี้เลยแล้วกัน น่าจะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ นี่กรี๊ดแตกมาก
어디야? 집이야.
อย่างก่อนหน้านี้พี่จิซูและก็น้องแชงมาก็ทั้งบิดทั้งเขินกันนะคะ ทั้งสองสาวก็คือรับบทตีกันไปกันมาเพราะว่าเขินเต้าลิสที่มีการแสดงที่สุดเซ็กซี่มากๆ และพิงนั้นเขาน่ารักต่อกันจริงๆนิ่งปุ๊บก็ไปให้กำลังใจน้องลิซ่าปั๊บเลย ไม่แคร์นักวิจารณ์วัฒนธรรม Crazy Hot เฉพาะกิจประจำสาธารณรัฐเกาหลีแต่อย่างใดบลิงเนี่ยใจบางกันแล้วนะคะ พวกเขาคือครอบครัวที่ support ซึ่งกันและกัน และก็น่ารักมากๆค่ะ และประเด็นก็คือใครจะอดใจไหวคะขณะพี่เจนนี่ยังไม่เหลือไอเราอยู่ทางบ้านเนี่ยขนาดไม่มีคลิปอะไรออกมาเลย แค่ได้เห็นภาพของน้องลิซ่าก็กรี๊ดคอแตกแล้วล่ะค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ พาเพื่อนๆมาส่องโมเมนต์เพิ่มเติมของน้องลิซ่าหลังจากทำการแสดงเสร็จสิ้นในวันที่ สาม โชว์ สอง รอบ และก็พาไปส่อง react ของพี่เจนนี่ ขณะที่กำลังชมการแสดงของน้องลิซ่าจากบ้านแอคสนุกสนานมีแต่โมเมนต์ที่ happy ที่สุดแถมน้องลิซ่าของเราวันนี้เก่งที่สุดเลยค่ะ